สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นหน่วยที่สองนะคะ ในเรื่องของธาตุและสารประกอบนะคะสำหรับครั้งแรกสุดเลยที่เราจะไปศึกษาเรื่องของธาตุและสารประกอบกันเนี่ย เราจะมาตรวจสอบความรู้ก่อนเรียนกันค่ะว่า นักเรียนของครูนั้นมีความรู้พื้นฐานในเรื่องของธาตุและสารประกอบมากน้อยแค่ไหน ไปศึกษากันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยคือให้ทำเครื่องหมายนะคะ ให้ทำเครื่องหมายถูกในช่องที่กำหนดให้ต่อไปนี้ลำดับที่หนึ่งก็คือเอ่อช่วงแรกเนี่ยจะเป็นลำดับที่ก็คือจำนวนข้อนะคะ ในนี้ก็จะมีเจ็ดข้อย่อย และก็จะให้ช่องที่กำหนดสารมาให้นะคะ โดยให้นักเรียนพิจารณาว่าสารที่กำหนดให้นี้เป็นธาตุหรือสารประกอบ ในเบื้องต้นนักเรียนจะต้องเข้าใจความหมายของคำว่าธาตุและสารประกอบกันก่อนค่ะ ธาตุคืออะไร สารประกอบคืออะไรนะคะ ธาตุก็จะหมายถึงสารที่ประกอบด้วยอะตอมเพียงชนิดเดียวนะคะ เหมือนที่นักเรียนท่องตารางธาตุไปในหน่วยที่แล้วนั่นเองค่ะ พวกนั้นคือธาตุล้วนๆเลยค่ะ จะสามารถเขียนสัญลักษณ์ธาตุได้เหมือนในตารางธาตุเลยนะคะ อันนี้ก็คือธาตุเป็นสารบริสุทธิ์นะคะ ประกอบด้วยอะตอมเพียงชนิดเดียวนะคะ ส่วนสารประกอบชื่อบอกอยู่แล้วนะคะว่าสารเนี้ยมันประกอบกันเข้ามา ประกอบจากอะตอมที่ต่างชนิดกันนะคะ เอามารวมกันเป็นโมเลกุลของสารประกอบนะคะ เพราะฉะนั้นสารประกอบกับธาตุเนี่ยก็จะต่างกันที่ชนิดของอะตอมนั่นเองค่ะ ถ้าธาตุก็จะมีอะตอมเพียงชนิดเดียว สารประกอบก็จะมีอะตอมตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปค่ะนะคะ อันนี้เราก็จะมาศึกษากันนะคะ ลองดูค่ะ นักเรียนมีความเข้าใจหรือยัง สิ่งที่ครูพูดไปเมื่อกี้นี้นะคะ เริ่มจากตัวแรกเลย ในตัวแรกนั้นนะคะก็คือ ซี เอ นักเรียนท่องตารางธาตุมาแล้วนะคะ ซี เอ ก็คือแคลเซียมใช่ไหมคะ ซี เอ แคลเซียม นักเรียนก็ท่องสัญลักษณ์ธาตุมาให้ครูใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ซี เอ ตัวนี้เป็นธาตุหรือสารประกอบคะลูก แน่นอนมันมีอะตอมเพียงชนิดเดียว คือนักเรียนจะเห็น ซี เอ อย่างเดียว นั่นก็หมายความว่าเขาก็คือธาตุนั่นเองค่ะ ส่วนตัวที่สองค่ะ สารที่สองเนี่ยเขาเขียนสูตรเป็น เอช ทู โอ เอช ทู โอ หมายความว่าในหนึ่งสารเนี้ยประกอบด้วยไฮโดรเจนสองอะตอม แล้วก็ประกอบด้วยออกซิเจนหนึ่งอะตอมค่ะ ครูพูดชัดเจนเลย ตอนนี้นักเรียนก็จะทราบแล้วว่า เอช ทู โอ นั้นมันมีอะตอมของธาตุอยู่สองชนิด คือ H ไฮโดรเจน และ O ออกซิเจน ดังนั้น เอช ทู โอ จึงเป็นสูตรของสารประกอบนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสามค่ะ เอช ทู เอช ทู แปลว่าอะไร แปลว่าสารนี้มีอะตอมของไฮโดรเจนสองอะตอมค่ะ มีอะตอมของไฮโดรเจนสองอะตอมค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นธาตุหรือสารประกอบ ก็ต้องไปดูความหมาย ธาตุแปลว่ามีอะตอมเพียงชนิดเดียว แต่เขาบอกไหมคะว่าต้องมีแค่หนึ่งอะตอม ไม่ได้บอกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีกี่อะตอมก็ได้ ขอให้เป็นสารเพียงอะตอมเพียงชนิดเดียวเท่านั้น ซึ่งในข้อสามก็มีแค่ไฮโดรเจนเท่านั้น แต่เขามีถึงสองอะตอม ก็ยังนับว่าเขาคือธาตุค่ะนะคะ ต่อไป เอ็น เอ ซี แอล ตัวนี้คือโซเดียมคลอไรด์ โซเดียมคลอไรด์นี้นักเรียนดูจากชื่อ เอ่อ ดูจากสารตัวนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นสัญลักษณ์ธาตุเนี่ยคือ Na โซเดียม และ Cl คลอรีน แสดงว่าเขามีอะตอมของธาตุสองชนิดแล้วนะคะ ดังนั้นโซเดียมคลอไรด์ก็เลยเป็นสูตรของ สารประกอบค่ะนะคะ ต่อไปนะคะ ซี หก เอช สิบสอง โอ หก อันนี้เป็นสูตรของเอ่อน้ำตาลกลูโคสค่ะนะคะ ซี หก แปลว่าในโมเลกุลนี้มีคาร์บอนหกอะตอม เอช สิบสอง แปลว่าในโมเลกุลนี้มีไฮโดรเจนสิบสองอะตอม และ โอ หก ก็แปลว่าในโมเลกุลนี้มีออกซิเจนอีกหกอะตอมค่ะ สรุปว่าในโมเลกุลนี้ประกอบด้วยธาตุทั้งหมดคือสามชนิดค่ะ ได้แก่ C คาร์บอน H ไฮโดรเจน และ O ออกซิเจน ดังนั้นสารนี้จึงจัดเป็น สารประกอบนั่นเองค่ะ ต่อไปโซดาไฟนะคะ โซดาไฟเป็นชื่อที่เราเรียกกันนะคะ แต่ถ้าเป็นสูตรทางเคมี เขาก็จะเขียนตัวนี้ค่ะ คือ N A O H N A O H หรืออ่านชื่อว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์ พอคุณครูเขียนสูตรให้หนูดูเนี่ย หนูก็จะเห็นแล้วว่าเขาจะมีอะตอมของธาตุอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกเลยก็คือเขาจะมี Na ใช่ไหม ต่อไปก็คือ O และต่อไปก็คือ H แสดงว่าโซดาไฟนั้นจะประกอบด้วยธาตุถึงสามชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือ Na โซเดียม O ออกซิเจน และ H ไฮโดรเจนนะคะ ดังนั้นโซดาไฟก็เลยต้องจัดเป็น สารประกอบค่ะนะคะ ต่อไปค่ะโครเมียม โครเมียมเขียนสูตรนะคะของเขาได้เป็นตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวลบก่อนเนาะเขียนพลาดไปนิดนึง อ่าลบไม่ออกยังลบไม่ดีค่ะ เอาใหม่เขียนโครเมียมนะ C R อ่ามาลบทีหลัง C R โครเมียมนะคะ C R โครเมียม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะประกอบด้วยอะตอมเพียงชนิดเดียวคือ ซี อาร์ เท่านั้น ดังนั้นโครเมียมก็จัดเป็นธาตุนั่นเอง เป็นยังไงคะ แค่ข้อหนึ่งตรวจสอบความรู้ก่อนเรียนนักเรียนทำส่งมาแล้ว นักเรียนก็ไปตรวจนะคะว่าเราทำถูกได้กี่ข้อนะคะ ในเจ็ดข้อย่อยนี้ได้สักกี่ข้อนะคะ สำหรับข้อที่สองนั้นนะคะก็จะเป็นการที่เราจะตรวจสอบหาความรู้ก่อนเรียนในเรื่องของอะตอมกันค่ะนะคะ อันนี้เป็นแบบจำลองอะตอมที่นักวิทยาศาสตร์ในยุคหนึ่งเนี่ยสร้างขึ้นมานะคะ ดังรูปให้เรานำคำที่เขากำหนดให้เนี่ยมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ทีนี้เราก็มาดูก่อนว่าไอ้รูปแบบของอะตอมเนี่ยนะคะเขาจะเป็นทรงกลมนะเขาจะเป็นทรงกลม ซึ่งวงกลมข้างในเนี่ยจะต้องเป็นวงกลมเล็กๆอยู่ข้างในอยู่ตรงกลางของอะตอมเลย แล้วก็มีวงกลมเล็กๆเนี่ยวิ่งอยู่รอบๆวิ่งอยู่รอบๆภายนอกตัวนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วยสองส่วนนะคะ เราก็จะไปดูส่วนแรกก่อนเห็นไหมลูกศรชี้มาตัวนี้ ส่วนแรกก่อนเลยลูกศรชี้มานะคะ ก็คือส่วนใจกลางของอะตอมเลยนะคะ ตรงกลางของอะตอมเนี่ยเป็นศูนย์รวมนะคะ อยู่ตรงกลางที่เป็นศูนย์รวมมวลของอะตอมนั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะถูกเรียกว่านิวเคลียสค่ะ เพราะฉะนั้นตรงกลางตัวนี้เรียกว่านิวเคลียสนะคะ ในนิวเคลียสเนี้ยจะมีอนุภาคอยู่ด้วยกันสองชนิด ชนิดแรกเขาบอกมาแล้วว่าคือโปรตอนนะคะ อีกชนิดหนึ่งที่มันอยู่ในนิวเคลียสก็คือนิวตรอนค่ะนะคะ ตัวโปรตอนตัวนี้คือตัว P P ตัวเล็กนะ ไม่ใช่ P ใหญ่ เพราะถ้า P ใหญ่จะเป็นฟอสฟอรัสนะคะ นิวตรอนตัวนี้ใช้ตัว N นะคะ นิวตรอนตัวนี้ใช้ตัว N ก็ตัวเป็น N เล็กเหมือนกันค่ะ เพราะถ้า N ใหญ่ก็จะกลายเป็นไนโตรเจนนะคะ ตัวนี้ก็จะมีสองอนุภาคนะคะ เพราะฉะนั้นครูเขียนว่าเป็น P กับ N อยู่ที่นี่เนาะ อยู่ในนิวเคลียส ซึ่งโปรตอนนั้นเนี่ยเขามีประจุไฟฟ้านะคะ โปรตอนจะมีประจุไฟฟ้าเป็นบวกค่ะ ส่วนนิวตรอนเป็นกลางนะคะ นิวตรอนเป็นกลางก็จะอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ ต่อไปเราไปดูรอบๆค่ะ เส้นรอบๆ ที่เหลืออีกเราได้นิวตรอนไปแล้ว ได้นิวเคลียสไปแล้ว ได้บวกไปแล้ว เราก็จะเหลือแค่คำว่าอิเล็กตรอนกับคำว่าลบ เพราะฉะนั้นอนุภาคที่วิ่งอยู่รอบๆนิวเคลียสนี้ ก็คืออนุภาคอิเล็กตรอนนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาก็จะต้องมีประจุไฟฟ้าเป็น ลบใช่เหลือตัวสุดท้ายให้ใส่แล้วนะคะอิเล็กตรอนใช้สัญลักษณ์เป็นตัว E เล็กนะคะตัวนี้ซึ่งอิเล็กตรอนมีประจุเป็นลบใช่ไหมคะโปรตอนมีประจุเป็นบวกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้หนูจะต้องทำความเข้าใจเลยว่าอะตอมเป็นกลางทางไฟฟ้าเพราะฉะนั้นอะตอมของธาตุใดๆก็ตามมีโปรตอนในนิวเคลียสกี่อนุภาคก็ต้องมีอิเล็กตรอนวิ่งวนรอบๆเท่านั้นอนุภาคด้วยนะคะจะต้องมีจำนวนเท่าๆกันนะอันนี้ก็คือข้อที่สองนะคะเรามีความรู้พื้นฐานดีกันหรือเปล่านะลองตรวจสอบกันดูนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะข้อสามเนี่ยให้ทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้องแล้วก็ให้ทำเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้อง เราก็จะมาวิเคราะห์กันแต่ละข้อย่อยเลยนะคะว่าข้อใดถูกข้อใดผิดค่ะ ข้อที่หนึ่ง ธาตุเป็นสารผสม ธาตุเป็นสารผสม พบได้ทั้งสถานะของแข็งของเหลวแก๊สถ้าเอ่ยว่าธาตุปุ๊บนักเรียนต้องนึกถึงตารางธาตุนะคะเรียนไปแล้วในหน่วยที่หนึ่งเนาะตารางธาตุเนี่ยเราจะพบธาตุอยู่สามสถานะเลยคือของแข็งของเหลวและแก๊สค้นพบได้หมดเลยนะคะครบทั้งสามสถานะเลยแต่ธาตุเป็นสารผสมหรือเปล่า ธาตุเนี่ยเอาสารหลายๆอย่างมาผสมกันแล้วกลายเป็นธาตุไหม คำตอบคือไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะผิดนะเพราะฉะนั้นธาตุไม่ใช่สารผสมแก้ให้ถูกต้องเนี่ยธาตุมันคือสาร บริสุทธิ์ค่ะ เพราะเขาประกอบด้วยอะตอมของธาตุเพียงชนิดเดียวเขาก็เลยไม่มีอะไรมาปนด้วยเลยก็เรียกว่าสารบริสุทธิ์นะคะต่อไปข้อสองโปรตอนเมื่อกี้ครูเขียนให้ดูแล้วโปรตอนตัว P เล็กนะคะนิวตรอน N เล็กและอิเล็กตรอนตัว E เล็กเป็นอนุภาคที่พบในอะตอมของธาตุจริงไหม จากข้อสองทราบมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราจะพบอนุภาคที่อยู่ในอะตอมเนี่ยสามชนิดก็คือโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนถูกต้อง ทีนี้โจทย์ถามข้อต่อไปค่ะว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมีประจุไฟฟ้าเป็นบวกใช่หรือเปล่าเอ๊ะอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆนิวเคลียสอิเล็กตรอนมีประจุไฟฟ้าเป็นบวกใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่ค่ะเขามีประจุไฟฟ้าเป็นลบนะต่อไปข้อสี่ธาตุบางชนิดสามารถแผ่รังสีได้นะการแผ่รังสีออกมาเนี่ยปล่อยรังสีออกมาเนี่ยแสดงว่าธาตุนั้นจะถูกเรียกชื่อว่าธาตุกัมมันตรังสีนะคะซึ่งเราเรียนไปในหน่วยที่หนึ่งแล้วนะคะธาตุกัมมันตรังสีเพราะฉะนั้นธาตุบางชนิดสามารถแผ่รังสีได้ก็เลยถูกต้องนะคะ ต่อไป ทองแดงเป็นโลหะถูกไหมทองแดงสัญลักษณ์คือ ซี ยู เป็นโลหะโลหะจะมีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้าได้ถูกไหมนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเอาทองแดงเนี่ยมาทำเป็นสายไฟฟ้าเพราะเขานำไฟฟ้าได้นะคะคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการตรวจสอบความรู้ก่อนเรียนนะคะก็หวังว่านักเรียนของครูจะมีความรู้พื้นฐานที่ดีเนาะสำหรับใครที่ยังทำไม่ได้ยังไม่คล่องนะคะก็ต้องกลับไปทบทวนแล้วก็ศึกษามาล่วงหน้านะคะเพื่อที่เราจะเข้าสู่เนื้อเรื่องในเรื่องของธาตุและสารประกอบต่อไปนะคะและก็จะเกิดการเรียนรู้ที่ดีขึ้นสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ